วันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านสวนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ ซึ่งท่านก็ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรของวุฒิสภาตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณต๊อบสวัสดีครับ
คุณหมอครับ คุณหมอครับ ถามความรู้สึกนิดนึงเห็นคุณหมอโพสต์ใช่ไหมฮะ เรื่องของร่างกฎหมายเนี่ยพ้นไปแล้วแต่ว่าบอกจะติดตามอย่างใกล้ชิดนี่ความรู้สึกของโพสต์นี้มันหมายถึงอะไรยังไงครับ
ก็ความรู้สึกแรกที่ที่รู้ว่ามันถอนออกไปแล้วก็โล่งใจครับ
ครับ
ค่ะ
โล่งใจเพราะว่าผมว่ามันกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันมันเข้ามาแบบเร็วไปนิดหน่อย
ครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกเออถ้าให้ประชาชนเขาเข้าใจอะไรก่อนอาจจะมีประโยชน์มากกว่านี้ครับก็ถอนออกไปก่อนก็ดีครับแต่เพียงแต่ว่าในความรู้สึกเนี่ยก็ยังกลัวว่าเขาจะเอาเข้ามาอีก
ครับ
อืม
ก็อยากจะต้องยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดประมาณนี้
ครับ
ก็คืออย่างที่รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์บอกอะนะคะว่าถอนร่างไปแล้วไม่ได้หมายความว่ามันจะออกจากสารระบบอย่างที่คุณหมอกังวลก็ก็เห็นเห็นด้วยนะเพียงแต่ว่าห้ามยื่นในสมัยประชุมนี้สมัยประชุมหน้าก็สามารถที่จะยื่นได้ใหม่อันอันนี้มันเหมือนยังมีเชื้ออยู่ซึ่งทำให้เรากังวลใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับคือเราเราสบายใจไปประมาณสามเดือนนี้แหละฮะสามสี่
อืม
ครับ
เดือนนี้สมัยประชุมนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
แน่นอนละเข้ามาใหม่ไม่ได้ตกไปเลยแต่สมัยประชุมหน้าเนี่ยนะครับก็เขามีสิทธิ์ที่จะเอากฎหมายนี้มาเริ่มใหม่แต่ว่าถ้าการเริ่มใหม่เขาก็ต้องเริ่มจากคอรอมอมามาใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
มายกในสภาซึ่งผมดูแล้วในความรู้สึกส่วนตัวเนาะเขาก็คือเสียงมันยังปริ่มน้ำอยู่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่กล้าเท่าไหร่ยกเว้นว่ามีการฟอร์มอะไรกันใหม่นะครับ
อืม
ครับ คุณ คุณหมอประเมินไหมฮะว่าการถอนในครั้งนี้เป็นการถอนเนื่องจากเสียงมันปริ่มน้ำจริงๆ ไม่ได้ถอนเพราะมีความตั้งใจที่จะถอนออกไปหรือยกเลิกออกไป เพราะดูเหมือนว่าเขายัง
อ๋อแน่นอน
ครับ ครับ
<laughs> แน่นอนเลยครับคือคือเขาถอนเพราะว่าผมว่าคิดว่ามีหลายปัจจัย
ครับ
อันแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือเสียงปริ่มน้ำ
ครับ
นะครับถ้าถ้าเกิดว่าเขาดังดื้อรั้นเข้าไปเนี่ยแล้วเกิดเสียงเขาไม่ถึงเนี่ยแน่นอนว่านายกต้องลาออกหรือยุบสภา
ใช่ครับ
แน่นอนนะครับ
อืมครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองคือผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนเนี่ยก็ก็รู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับกรรมาธิการเราก็ศึกษาอย่างเข้มข้นนะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเขาสื่อสารประชาชนได้ไม่ทั่วถึงแล้วเพราะว่าเราก็สื่อสารของเราออกไปส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ปัญหาอื่นๆในประเทศเนี่ยมันเยอะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งในประเทศเองทั้งนอกประเทศตอนนี้เนี่ยโอ้โหปัญหามันเยอะแยะไปหมดนะครับถ้าจะเสนอกฎหมายอะไรที่มันทำให้คนแตกฝักแตกฝ่ายเนี่ยมันอาจจะอาจจะรับยากลำบากกับรัฐบาลผมคิดว่าต้องถอนไปอ่อนดีแล้วครับ
อืม ค่ะ อืมเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าคณะกรรมการกรรมาธิการชุดคุณหมอเนี่ยมีการศึกษาอย่างเข้มข้นนะคะอยากให้
ครับ
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เราศึกษาที่ว่าผลมาเข้มข้นเนี่ยเราศึกษาไปถึงขั้นตอนไหนอย่างไรและผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือการศึกษาตอนนี้มันยังไม่ได้ปิดเล่มจบนะครับแต่เพียงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้รายงานต่อสภาวุฒิสภาไปเมื่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
อืม
เหตุผลที่ผมต้องรีบรายงานต่อสภาก่อนก็เพราะว่าเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้ยินว่า วันที่เก้าเนี่ยเขาจะมีการนำ พระราชบัญญัติฉบับนี้มาพิจารณาเนาะถ้า
ครับ
ค่ะ
เรายังมัวศึกษาแล้วเราไม่รายงานเลยเนี่ยเท่าที่เรารายงานมาเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้เป็นผลอะไรกับเขา
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราจึงขอเสนอทางท่านประธานวุฒิสภาว่าผมขอเสนอรายงานก่อนในวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือที่เรารู้เนี่ยนะครับมันมีข้อพิรุธเยอะเอาประมาณนี้มันมีข้อพิรุธมากนะครับ
อืม อา ค่ะ
ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เรื่องของกฎหมาย เรื่องของกฎหมายเอาก่อนเลยเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับเราได้มีกรรมาธิการท่านหนึ่งคือศาสตราจารย์พิเศษจรัญภักดีธนา
ครับ
ธนากุล
จรัญภักดีธนากุลใช่นะ
ค่ะ
อาจารย์จรัญเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะฟันธงว่าพระราชบัญญัติฉบับเนี่ยมันผิดรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับ
ครับ
คือผิดตั้งแต่ต้นต้นเลยนะว่าอย่างนั้นเถอะหลายมาตราเลยทีเดียวนะครับในแง่ของเศรษฐกิจเองเนี่ย ถ้าถามจากรัฐบาลจากที่ผมได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเนาะแต่ท่านก็มอบท่านจุลพันธ์มา มีคำถามหลายคำถามที่ผมถามแทนประชาชนเช่น จะมีคาสิโนที่ไหนบ้าง นะครับจะเก็บภาษีเท่าไหร่ จะมีคนไทยเล่นจำกัดขนาดไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมักจะบอกว่ายังไม่ได้กำหนดสถานที่ยังไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยโยนไปที่กรรมการนโยบาย
ครับ
อืม
แต่พอเราไปถามจากเอกชน ลองคิดดูนะครับเอกชนเนี่ยเขาจะลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ย เชื่อไหมว่าเขาจะไม่รู้ว่าลงทุนที่ไหน
ค่ะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะจะไม่รู้ว่าเขาลงที่ไหนแล้วเขาต้องลงทุนเป็นแสนแสนล้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ยเขากำหนดที่ทั้งหมดแล้วครับเขารู้ว่าสอง
ใช่ครับ
อ๋อ
แห่งในกรุงเทพท่าเรือคลองเตยหนึ่งแห่งอีกที่หนึ่งผมไม่รู้ ที่เชียงใหม่หนึ่งแห่งที่ภูเก็ตหนึ่งแห่งและที่ไออีสเทิร์นซีบอร์ดอีกหนึ่งแห่ง ห้าแห่งเนี่ยเอกชนรู้ประเมินได้หมดมีคนไทยเข้าเท่าไหร่รัฐบาลจะเก็บภาษีกี่เปอร์เซ็นต์เขารู้หมดเลย
ค่ะ แต่รัฐไม่รู้
แต่รัฐบอกว่ารัฐไม่รู้ใช่ไหมมันพิรุธ
อืม
มันพิรุธมากคือคือผมไม่ได้บอกว่ารัฐไม่ดีนะเพียงแต่ว่าถ้าตกลงเอกชนอย่างไรเนี่ยเราสื่อสารกับประชาชนด้วยความจริงใจไปเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ถูกไหมครับแต่นี่เหมือนกับว่าเขามีการปกปิดมีการตกลงกันลับๆอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
อื
อืม
ครับ
ม
ครับ เอ๊ะ ในมุมของคุณหมอเอง ถ้ากรณีที่ทางรัฐบาลเนี่ยมีการถอนร่างไปและยังไม่เสนอร่างกฎหมายใหม่เข้ามาตามกระบวนการเดิมเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมีการยุบสภาอะไรไปเนี่ย คุณหมอมองเห็นด้วยไหมครับว่าให้พรรคที่เขาสนับสนุนการทำคาสิโนเนี่ยทำเป็นนโยบายหาเสียงกับ กับการเลือกตั้งครั้งหน้าไปเลยครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมพูดมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
และเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยครับ
ครับ
คือไอ้ร่างพระราชบัญญัติฉบับเนี้ยมันมาโดยที่มันมาภายหลังของการหาเสียงเลือกตั้งถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ไม่มีตอนนั้นนะถ้าปีหกหกเราย้อนไปดูไม่มีนโยบายพรรคไหนเลยที่บอกว่าจะสร้างคาสิโน
ค ค่ะ
ครับ
นะครับแม้ตอนที่นายกเศรษฐาหรือท่านนายกแพทองธารเนี่ยแถลงนโยบายกับรัฐสภาผมเองก็นั่งอยู่ในนั้น ไม่มีนโยบายเรื่องคาสิโนนะครับและนโยบายคาสิโนเนี่ยมาเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านอดีตนายกพูดแล้วหลังจากนั้นก็มีการรันเรื่องนี้เลยโดยรัฐบาลเพราะฉะนั้นมันไม่มีการหาเสียงมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการยุบสภาไปก่อนเนี่ยผมผมสนับสนุนให้ท่านใช้นโยบายนี้ในการหาเสียงเลยนะครับบอก
ครับ
อืม
ประชาชนไปเลยนะว่ามีคาสิโนอย่าบอกว่า Entertainment Complex นะเพราะว่ามันจะเป็นคำที่กำกวม
ครับ
ค่ะ
ประชาชนหลายคนไม่เข้าใจนะครับว่า Entertainment Complex ที่ท่านรัฐบาลหมายถึงเนี่ยหมายถึง Entertainment Complex ต้องมีคาสิโน
อื
อืม
ได้ไหมฮะอ่า
ม
ครับ
คาสิโนเนี่ยไม่ปรากฏในพระราชบัญญัติเลยแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยมีมาเพื่อคาสิโน
ค่ะ
เพราะจะมีอย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นมีโรงแรมมีเอนเตอร์เอ่อมีโรงแรมมีอ่าโรงหนังมีคอนเสิร์ตฮอลล์
สวนน้ำ
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
อ่าแต่ต้องมีคาสิโนเห็นไหม
แต่คาสิโน ครับ ครับ
ต้องมีอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ชื่อพระราชบัญญัติยังไม่มีคำว่าคาสิโนอีกผมว่ามัน
ค่ะ
mislead ไปหน่อย
อา
อืม
คือที่คุณหมออยากให้ประกาศชัดเจนไปเลยเนี่ย เพราะว่าประชาชนจะได้รู้ ใช่ไหมคะว่า พรรคนี้เขาจะนำเสนอเรื่องนี้เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ถูกต้องครับผมทำไปเลยแล้วก็ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเห็นด้วยอันเนี้ยเราเราต้องยอมรับผมเชื่อว่าทุกฝ่ายต้องยอมรับถูกไหมครับ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาทำนโยบายหาเสียงแล้วประชาชนเลือกเขามาทุกคนยอมรับได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ครับ และในส่วนของกรรมาธิการชุดคุณหมอเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าเกิดเขาถอนออกไปยังต้องทำงานต่อไหมครับ หรือว่ายังไงต้องกระบวนการของในส่วนกรรมาธิการของคุณหมอเองเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
คือกรรมาธิการเรามีกรอบอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเกือบครึ่งแล้วล่ะได้ครึ่งแล้วล่ะครับก็
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องทำงานต่อเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเราเราเดินหน้ามาแล้วแล้วเราก็ยังรู้ว่ามีแนวโน้มมีโอกาสอะที่รัฐบาลจะเสนอกลับเข้ามาอีกเพราะนั้นเราต้องศึกษาให้จบแล้วเราจะได้รายงานต่อสภา
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เก็บไว้เป็น
อืม
reference ได้ว่าเป็นเอกสารอ้างอิงได้ว่าในอนาคตสมมติว่ามีใครต้องการศึกษาวิทยาร่างฉบับนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียที่เราได้ได้ศึกษาไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นครับ
อืม
ค่ะ เออ คุณหมอคะ คือรัฐบาลเนี่ยอ้างบ่อยมากเลยนะคะ อ้างประชาชนน่ะค่ะ บอกว่าตอนเนี้ยประชาชนยังมีความไม่เข้าใจในตัวพระราชบัญญัติฉบับนี้อยู่มากนะคะ มีความไม่เข้าใจของสังคม เอ่อ จะต้องทำความเข้าใจ และอีกเรื่องหนึ่งที่อ้างรอบนี้ก็คือ ครม. ใหม่นะคะ คุณก้องบอกว่าอาจจะต้องให้
ใช่อ้าง
อ่า
เวลาอะไรแบบเนี้ย ไอ้ ไอ้ สอง อันเนี่ย ไอ้ ครม. ใหม่เนี่ยก็เพิ่งมา แต่ว่าประชาชนไม่เข้าใจ เอาจริง ๆ แล้วเท่าที่คุณหมอศึกษามา มาถึงวันนี้เนี่ยมันก็เวลากินเวลาพอสมควร ประชาชนยังไม่เข้าใจจริง ๆ เหรอคะ?
<laughs> ก็ผมว่าประชาชนเข้าใจผิด <laughs> อย่างที่รัฐบาลต้องการหรือเปล่า
อืม อ
ครับ
คือคือคือรัฐบาลต้องการที่จะให้ให้ประชาชนเข้าใจว่า
ืม
Entertainment Complex เนี่ยคือภาพที่สวยงามมีสวนน้ำมีคอนเสิร์ตฮอลล์มีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มีโรงพยาบาล wellness ใช่ไหมฮะแต่
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลมักจะไม่โชว์เรื่องคาสิโนเท่าไหร่
ครับ
อืม
เขาใช้คาสิโนนำเลยครับประชาชนจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง
อืม
อืม
แจ่มแจ้งเลยว่ามีไอ้นี่แหละคือคาสิโนแม้จะบอกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่พื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยเราไปดูหน้าเลยคลองเตยสิฮะ สองพัน ไร่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นโอ้โหมหาศาลเลยนะเบลเลอร์เทอร์เลย
อา ค่ะ ค่ะ ทีเนี้ย
ครับ
เมื่อ เมื่อคืนเนี่ยค่ะ คุณหมอ คุณอนุทินเองก็โพสต์เรื่องนี้แบบยาวเหยียด แล้วก็เล่าบอกว่าช่วงที่ไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ท่านก็มีการเตือนเรื่องนี้นะ แต่ว่าเหมือนกับว่าทางฝั่งของรัฐบาลเราก็ผู้นำเราเองก็ไม่ได้แสดงความ เอ่อ เห็น เห็นด้วย หรือว่าก็ยังเดินหน้าต่อไป ซึ่งมันทำให้การท่องเที่ยวเสียหาย
ครับ
คุณ คุณหมอว่า อัน อันนี้มีส่วนไหมที่การท่องเที่ยวเราซบเซาตอนนี้ค่ะ
ผมคิดว่ามีส่วนในอันนี้ต้องบอกว่าเรียนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
อืม
ครับ
อืม
คิดว่ามีส่วนและถ้ายังฝืนจนนโยบายนี้รอดเนี่ยมีส่วนอย่างมากแน่ๆเหตุผลเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ให้คนของเขาเล่นการพนันไม่ว่าจะเล่นที่ไหนนะฮะออกไปนอกประเทศเขาก็ไม่ให้เล่นนะครับผิดกฎหมายเขา
อืม ค่ะ อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยมีบ่อนเมื่อไหร่เนี่ยประเทศจีนจะต้องดาวเราไว้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเวลาคนเขาเดินทางมา
ครับ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวลดลงแน่นอนครับ
อืม
ครับ
อืม
เอ๊ะ แล้ว แล้วจากผลการศึกษาของคุณหมอเนี่ย เอาจริง ๆ เลยกลุ่มลูกค้าคาสิโนที่จะมาเล่นคาสิโนเนี่ย เป็นคนชาติไหนครับ?
อืม
ต้องเรียนด้วยความ <laughs> น่ากังวลอย่างยิ่ง
ครับ
ถ้าถ้าที่เอกชนศึกษาเนี่ยเขาหวังคนไทยเล่น
ครับ อืม ครับ
นะครับเขาจะมี scenario ต่างๆเช่นคนไทยเล่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยเล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยเล่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
และมีบางรายบอกว่าถ้าคนไทยเล่นน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าเล่นทั้งหมดเนี่ยเขาไม่คุ้มค่าที่จะลง
อื
อื
ม
ม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือคนไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
อายุล่ะคะคุณหมอ มี มีพูดถึงอายุกลุ่มเป้าหมายไหมคะ?
อายุนี่ไม่ได้พูดถึงกันมากแต่ผมก็เข้าใจว่าต้องต้องบรรลุนิติภาวะแหละนะครับไม่รู้ไม่ผมไม่รู้ว่าเขากำหนดเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วเขามีกลไกอะไรไหมคะที่จะป้องกันปัญหาสังคมจากไอ้ผลกระทบของคาสิโนเนี่ย ในมุมของเอกชนเขาจะทำอะไรบ้างยังไงคะ?
เขายืนยันว่าเขาจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยนะภายในของเขานะครับแต่แต่อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นหน้าพิรุธอีกแหละเพราะว่าถ้า
ครับ
อืม
รัฐบาลยอมให้เขาเป็นคนตรวจสอบเองมันก็มันก็อะไรล่ะคนคนทำคนตรวจสอบมันเป็นคนคนเดียวกันนะอ่
คนทำแต่ตรวจสอบตัวเอง อืม
ครับ
ามันมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ
ค่ะๆ
ต้องใช้หน่วยงานรัฐมากกว่า
อืมค่ะ
อืม
จากเนี้ยค่ะ ยังมีอะไรที่คุณหมอเป็นห่วงต่อไปไหม เขา พอเขา เอ่อ นับตอนเนี้ยที่ ที่ถอนกันออกมาแล้วเนี่ยค่ะ
เอาจริงๆตอนนี้ผมค่อนข้างมีความรู้สึกสบายใจเนาะ <laughs> ว่ายังไงก็อย่างน้อยสามสี่เดือนที่ผ่านที่ที่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยยังไม่มี
อืม
และผมก็ดูสภาพของรัฐเองตอนนี้เนี่ยก็ดูเราจะไม่ได้มีความอะไรล่ะคงอยู่ได้นานในความรู้สึกเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการเมืองคิดว่าคงมีการเปลี่ยนแปลงถ้ามีการยุบสภาหรือมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ผมคิดว่านโยบายเรื่องนี้ หยิบขึ้นมาเล่นใหม่ยากเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอาด้วยผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ
อืม ใช่
ครับอืม
อืม แล้วก็จะนำมาแต่ซึ่ง
ครับ
เอ่อ ผลเสียนะต่อรัฐบาลเองนะคะคุณหมอ
ครับ
ถูกต้องใครหยิบขึ้นมาก็เสียใช่ครับ
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อกี้คุณหมอแพลมมานิดนึง ขอถามนิดนึง คุณหมอบอกว่าอาจจะมีการยุบสภาในไม่นานนี้ ส่วนตัวคุณหมอคาดการณ์ว่ามันน่าจะช่วงไหนอะคะ
<laughs> ต้องต้องเรียนจริงๆผมเอ่อผมอันนี้ผมบอกในความเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะ
อ่าส่วนตัวเลยค่ะ
ครับ
ผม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 ว่าถ้ามันประชุมสภากันด้วยความยากลำบากอย่างเงี้ยคือเสียงมันปริ่มเกินเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเขาไม่น่าทนอยู่ได้เพราะว่านโยบายอะไรมันก็ดันไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นโทษกับประชาชนนะ
อืม
ทั้งนั้นที่ในปัญหาต่างๆเนี่ยทั้งชายแดนเองทั้งภาษีสหรัฐของทรัมป์เองเนี่ย มันไม่มีตัวแทนที่ที่จะไปคุยจะไป
อืม
จะไปอะไรกับเขาได้อย่างจริงจังเลยอะเพราะรัฐบาลมันทำอะไรไม่ได้เนี่ย
ครับ
ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติเนี่ยครับผมคิดว่าเราไม่เห็นเรื่องส่วนตัวเป็นนะเราอาจจะต้องมีการสอบรัฐบาลใหม่หรือยกยุบสภาตัดคืนอำนาจให้ประชาชนหรือเปลี่ยนแปลงนายกเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีให้เหมาะสม
ค่ะ โอเคค่ะ
ในความรู้สึกผมเป็นควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ครับก็รบกวนคุณหมอเท่านี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สมาชิกวุฒิสภาค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ซึ่งคุณหมอเนี่ยค้านมาตลอดนะ เอาจริงๆ
อืม
คือเป็นดูเรื่องผลกระทบเลยนะฮะ
เมื่อกี้ที่คุณหมอเล่าให้เราฟังเนี่ยมันมี มันมีหลายอย่างที่พวกเราเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันนะคุณก้อง
ครับ ว่าเอกชนมีข้อมูล
อย่างที่เอกชนเขามีข้อมูล
เขามีข้อมูลเยอะกว่าเราอีก
ว่าจะไปตั้งที่ไหนอย่างไร
<laughs> ครับ
ไปถึงขั้นว่าเอ่อกลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มลูกค้า
target
เป็นใครด้วยนะอืม
อะไรอย่างนั้นแล้วนะคะ แต่รัฐบาลยังอ้อแออ้อแออยู่เลยนะคะตอบอะไรก็ไม่ค่อยจะชัดเจนนะคะอืม
ครับ อืม จริงๆอาจจะเป็นรู้ในส่วนที่ไม่ยอมบอกใคร
อะไรอย่างนั้น
บอกเฉพาะ อินไซต์ ของคนที่สนใจเท่านั้นหรือเปล่านะฮะ
อืมอืม